สบายดีดันเสาพี่น้องทุกคนอันนี้ก็คือประมาณห้าโมงกว่ากว่าเนาะทุกคนกำลังไปดักน้าอยู่ไปยังดักน้านี่ลานบบบเนาะไปตักน,น้ำแต่ชาวเลยไปยัง นี่อืมท่งนี่นี่ตักเลยน้ำมืดมึอด,มอดอยู่เนาะเอาขึ้นด็กลูกเสานะพี่น้องทบแมนกับบทานเพิ่นละเด,ด็กลูกเสาเพราะว่าอยู่บ้านอกบ้านนานะพี่น้องอันนี้กระล่านบรอมนะเสือแดงเขาหมอ,อย่างหม้อซ่องที่พี่นี่เขาหม้อซ่อง เัินเขาป่อให้ตักเสกีรอนแล้วก็แบกบหามกินเขานะพี่น้อง จตักน้าแล้วก็ล้างหน้าล้างตาแล้วก็หาบนาขึ้นเขาเนาะพี่เนาะเด็กบ้าน,นอกบรานาหูงานหูเสวียไสงานพ่อเมนะฮตักน้ำอยู่รุมอยู่พี่ก็ขึ้นมาล้างหน้าอยู่น้ำพี่เนาะน้ำโบ่อเนี้ยแต่มันกลับ่แห้งเลยครับ หนักเบอร์ขึ้นคอยมื่อไงทุกคนลานแต่เก่งอยู่ด้ตักเป็นมีสุมือมันบอกตักทุกมือมันบอกตักทุกเสาทุกแหลง

กำลังบีข้าวอยู่ทุกคนอ่ะไว้ทงเนี่ยบีาขาวแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็เกียมไปให้ขึ้นก้าขันละทุกคนเอาก็สิงลงกับบา้านสีกับบา้านละมาค้างยู่นี้ก็สองมือแล้วอันนี้ก็คือลามปลาแห้งเนาะพี่น้องลามนกลามนูยักงกระไดใส่บางไม้เนี่ยมันกลิ่นหอมแต่ล่ามขนาดครับ มอก็มีนะใช่ว่า,วาจะบ่มีครับมอก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าใส่บางไม้เนี่มันหอมกว่าแ่บกว่าล้ากว่าครับแบบโบราณครับสมัยตะก่อนก็บ่มีมอก็ใส่บางไม้ไผ่เนี่ยแหละครับอืมเอาบ่วงใส่ไหม อนล้างมือนี่ลำบ่สดร์ฟลูกม่ขพี่ไปหองไงน้องเด็กบอกกินละนี่ไงคักบ่แซ่บลำอ่ะลำอะกินข้าวเดลยทุกคนกินข้าวโซเดี๋ยวจะลงไปบ้านแล้ว นี่ก็คือกําลังจะออกเดินทางนะลงไปยังบ้านสมพรนัน่นเองตอนนี้ก็คืออันนี้ก็คือบ้านพี่สาวและบ้านเอือแบาบเองนะพี่น้องกาลังจะไปเนาะไปเลยอืมอ้าวไปเลยเดีอนี่เดี๋ยวจะเอาเดินทางไปนะทุกคนไปบ้านแล้วยูนี่ก็ซ่องคืนแล้วเนาะ เส้นทางโอ้โหลงมาแต่เขาไปใส่เลยนี่อือสมพรไปสมพรยทางยังไกลพี่น้องจากนี้พูนคมผูสูงสูงพูคามันก็นลงไปพูดังหอดยังไกลเด้อสภาพเส้นทางจากบนดอยลงมาสู่บ้านปับน,นะครับจากบ้านบับขึ้นบนดอยก็ มีแบบนี้มันขังครับเพราะว่าบนดอยมันแบบทางมันลื่นฝนตกแล้วก็ทําให้มันมีลุมมีบอยอย่างนี้ครับต้องระวังเรามาระวังในการเดินทางในการขับขี่ครับทําไม่อย่างนั้นก็แบบเกิดอุบัติเหตุได้ครับรถวีบากมันก็มีอยู่นะแต่ว่ามันแพงมากครับผมขนาดเวฟลอยก็ยังแพงอยู่นะเวฟลอยก็ขันหนึ่งสัสามล้านกีบถ้าเป็นเวฟลอยสิบไอก็สามสิบสองล้านกีบครับมันก็แบบแพงมากมากครับผม พี่น้องทางรถล,ลงคอยไปพูนฮอดนำเรียนแล้วก็ไปฮอดบันปับละเมื่อยไรก็มาถึงบ้านสักทีนะครับเพราะว่าเดินทางมาก็ไกลามากทางก็ไม่ดีนะครับมาถึงบ้านก็โล่งอกแล้วนะครับทุกคนจะได้ขอฝากฝินนันทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดให้ล้างใจช่องรับคนเหนื่วยนะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับตกวล้างใจจากผีดนักทุกท่านเนาะ ใครเปงนุกพันสุกดีบางมีร่ำรวยกันครับเอาไปใท่ดินไปให้พ่ไน้อ่ไเอ็นอน้าอกีใส่โีอ้มาแมาขอบใจเด้อ